Say good morning, teacher. One, two, three.
Good morning.
Good สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ Good morning all students. คุณพิชา how are you today?
I am happy.
โอเค คุณอาชิ What day is it today? คุณอาชิ
Today Friday the 6
27.
26, 27 of August 2021.
โอเค คุณอะไรดีล่ะ คุณไออุ่น อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
คุณไออุ่น How is the weather today? อากาศเป็นอย่างไรคะวันนี้ How is the weather today?
The weather today is windy.
อ่ะช้าๆช้าๆค่ะ The weather today อ่ะพูดตาม teacher นะคะ The weather today
The weather
is rainy.
Is rainy.
The weather today is rainy.
The weather today is raining.
อ่ะ rainy แปลว่าอะไร rainy
ฝนตก
ฝนตกนะคะ rain แปลว่าฝน ถ้า rainy ก็คือบรรยากาศฝนตกนั่นเองนะคะอ่ะไหนบ้านใครฝนไม่ตกมีไหม น่าจะตกทั่วฟ้าเมืองไทยเลยใช่ไหม
บ้าน ฝนหยุดนี้
โดยเฉพาะในวังน้ำเย็นในสระแก้วเรานะคะอ่ะขอให้ student take care yourself
ฝนตกไม่พอพ่อด่า
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อ่ะโอเคค่ะ
ว่าผู้อาเสียงดัง Teacher ครับ
อ่ะ teacher กำลัง present แล้วนะคะ เห็นหน้าจอ teacher ไหมคะอ่ะถ้า
เห็นค่ะ
teacher present เป็นจอใหญ่แล้วนะคะ
เห็นค่ะ
อาจจะไม่ได้เห็นว่าใครเข้ามานะคะ อาจจะไม่ได้กดรับตรงนี้อ่ะโอเคค่ะ หวังว่าคงไม่มีคนเข้ามาตอนนี้นะคะ โอเค Good morning, all students. Today we will study art subject topic วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานวาดภาพ
Good morning.
I have vocabulary for student. Please repeat after me. คุณปาใหญ่ Are you ready?
Yes.
Number one, color.
Color.
Spell the word C O
COLOR.
Color ส
Color
ี
Color สี
Number two, paint brush.
True.
Paintbrush.
กด
Spell ค่ะ
PAINTBRUSH พู่กัน
Paint brush.
Paintbrush
พู่กัน Number three, crayon.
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 C Crayon.
ค่ะ
CRAYON Crayon สีเทียน
Number four, watercolor.
Water.
Watercolor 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 สีน้ำ
Number five, wood color.
Wood color WOOD COLOR
Wood color.
Wood color สีไม้
โอเค very good นะคะ
Wood color.
Student นะคะ จาก vocabulary เมื่อกี้นะคะ crayon นะคะ ส่วนใหญ่เราสำเนียงฝรั่งเขาจะอ่านเป็น crayon แต่พูดเร็วๆนะคะ crayon crayon เราคนไทยก็เลยจะได้ยินประมาณว่า crayon นะคะตามจริงออกเสียงเป็น crayon นะคะอ่านใน crayon คืออะไร What is this?
สีเทียน
สีเทียนนะคะ It is crayon สีเทียนนั่นเองค่ะรู้จักสีเทียนไหมคะ รู้จักกันหรือเปล่า
รู้ จัก
โดยเฉพาะตอนอยู่
ว่า
รู้จักค่ะ
Kindergarten นะคะ Kindergarten จะใช้สีเทียนในการระบายภาพพอโตขึ้นมาหน่อยนะคะ อยู่เกรด 3 นะคะ เกรด 1 to เกรด
ใช้สีน้ำค่ะ
3 ก็จะใช้
อืม
ในนี้สีไม้ก่อนนะคะ
ใช้
สีไม้คือ wood color
สี ไม้
ไม้
นี่
สีไม้
สีไม้นะคะ
Wood color
ส่วน ภาพสุดท้ายนะคะคือ water color นะคะ เขียนติดกันนะคะ สังเกต water color ไม่ใช่เขียน water แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ color แบบนี้ผิดนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำนะคะ ในภาษาอังกฤษก็คือ water color เขียนติดกันเลยนะคะ water กับ color นะคะ โอเคนะคะ teacher ให้ดู นี่ คุณพามเพิ่งเข้ามานะคะ What is this? What is this? What is this?
Is
สี
color.
อะไรนะคะ
Color
Is สีไม้ Color.
Wood color สีไม้นั่นเอง
Color.
ใช้อยู่ไหมคะ ใช้ประจำอยู่ใช่ไหม ใครใช้ไม่เป็นบ้าง
มีแผลประจำ
โอเคนะคะ รู้จัก ทุกคนรู้จัก นี่ What is this?
อันนี้หนูรู้จักมากเลยค่ะ
คืออะไรเอ่ยนี่
หนูใช้เป็นประจำ
อุ้ย
Water color.
สีน้ำ watercolor สีอะไร
สีน้ำหนูใช้ประจำค่ะ
สีอะไร ใช้ประจำใช่ไหมคะ ใช้เป็นเหรอคะ
สีน้ำ
สีน้ำค่ะ
Color
นี่ อันนี้เป็นสีน้ำนะคะ
Color
สีน้ำก็คือมันจะมีลักษณะเป็นเหลวๆนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าสีน้ำซึ่ง สามารถ ล้างออกได้นะคะ ก็จะมีแบบนี้ผสมน้ำ
แต่สีบางรุ่นก็จะล้างออกไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะถ้าสีน้ำก็คือจะมีน้ำเป็นส่วนผสมนะคะ เราจะเอาน้ำมาใส่นิดเดียวนะคะ นี่ในหลอดนี้นะคะ นี่คือเป็นสีแล้วก็เอาน้ำผสมนะคะ ใส่ลงไปหยดลงไปในจานสีนั่นเองค่ะ และแล้วอุปกรณ์นะคะในการวาดภาพ จากสีน้ำนะคะ นี่คืออะไร What is this?
ผู้กัน
พู่กันภาษาอังกฤษว่ายังไงนะเมื่อกี้
ตา
ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ ไหนใครช่วยตอบหน่อย
Color bus
Paint brush
แวนแบ็ค
paint brush
เพนบาร์
paint brush อย่างเงี้ย นะคะ paint brush brush ที่แปลว่าแปรงนะคะอ่ะฉะนั้น student รู้จักแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดู เดี๋ยว teacher จะ present หน้าจออีกนะคะ อ่ะให้ student นะคะ open your book นะคะ art book แบบนี้ใครเปิดแล้วบ้างนะคะ เอาขึ้นมาค่ะ Open your art book at page
นะคะ
25 ค่ะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 25 นะคะ เห็นไหมเอ่ย
เปิดแล้วครับ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ใครยังไม่ได้ปิดไมค์ unmute your microphone ปิดไมค์ก่อนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องงานศิลป์แสนสนุกค่ะ ปิดไมค์ก่อนนะคะ งานศิลป์แสนสนุกนี้นะคะ ก็คือในภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับการวาดภาพระบายสีนั่นเองนะคะเปิดมาค่ะ next page หน้านี้นะคะ หน้า 26 ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะจากภาพนี้นะคะ จากภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเขาใช้สีอะไรวาดภาพคะ เห็นไหมเอ่ย
สีเทียนครับ
เรียน
สีเทียน
เทียนค่ะ สีเทียน
นอกจากสีเทียน ใช่สีเทียนหรอ
สีน้ำ สีน้
สีน้ำ แล้วรู้ไหมการวาดภาพนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
น้ำ
ทราบไหมคะ
สีสอ
ต้อง
ยางลบ
มีอะไรอีก
สี ไม้สีเทียคู่กัน
ถ้าเป็นสีน้ำ นะคะ ถ้าเป็นสีน้ำก็ต้องใช้พู่กันค่ะ
ถาดสี
paint brush ด้วย แล้วก็ใช้สีน้ำนะคะ water color
แล้วก็ใช้กระดาษหนาๆ
ใช่นะคะ โอเคนะคะ next page ค่ะ หน้าถัดไป เห็นไหมคะ หน้าถัดไป โอ้ หน้านี้ หน้านี้ค่ะ 27 นะคะ นี่อันนี้เชื่อซูมก่อน ซูมไม่ได้ละ โอเคค่ะ ใน topic การสร้างสรรค์งานภาพวาดระบายสีนะคะ ซึ่งอุปกรณ์และวัสดุที่เราใช้ในการวาดภาพระบายสีนะคะ ก็ได้แก่สีเทียน ดินสอสี สีโปสเตอร์ สีน้ำ จานสีนะคะ ฉะนั้นเด็กๆจะต้องเลือกวัสดุและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะภาพที่เราต้องการวาดนะคะ เพื่อว่าให้ภาพที่นั้นออกมาสวยงามนะคะอยากจากภาพนี้นะคะ ภาพแรกนะคะ เพื่อนๆบอกได้ไหมว่า การวาดภาพระบายสีต้องใช้วัสดุและอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะนี่ภาพนี้นะคะ
มันกินแล้วมันก็ถุยออก
ทางภาพขวามือภาพแรกนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพที่เกิดจากใช้สีอะไรคะ เห็นไหมเอ่ยที่มีลูกบ้านนะคะ แล้วก็ผู้ชายเสื้อแดง
ไม้
สีอะไรคะ
ไม้ไม้
สีไม้ถูกไหมถูกไหม
ไม้ค่ะ
ถูกต้องนะคะภาพที่สองค่ะ ที่มันมีต้นไม้อยู่5ต้นนะคะ เด็กๆคิดว่า
สีเทียน
สีเทียน
ภาพวาดจากสี
เทียน
เทียนรู้ได้ยังไง สังเกตจากอะไรอะคะ
สีเทียน
เทียน
สังเกตจากอะไรไหนใครบอก teacher สังเก
สีเทียน เทียนครับ
ตจากอะไรอะคะ
มันมีรูปภาพ
สีมันจะแตกต่างกันใช่ไหม ทีนี้
มันมีเนื้อละเอียด
นอกจากสีเทียนแล้วนะคะ เราต้องร่างวาดภาพก่อนใช่ไหมการร่างภาพนั้นเราก็ต้องใช้ดินสอด้วยใช่ไหมคะ ดินสอที่ นิยมนะคะ ก็คือดินสอ 2B ใช้ในการวาดภาพนะคะ จะสวยมาก และก็มียางลบด้วยนะคะ ดูภาพสุดท้ายค่ะ
ใช่
เห็นไหม ภาพแบบนี้น่าจะเป็นการวาดภาพจากสีอะไร
น้ำค่ะ
ใช่
สีน้
ใช่ ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ เขามีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย จากภาพ
ำมีสี
กันนะ
เปล่าแก้วมีผู้การมี
มี จานสี
Teacher เรียกเป็นตอบเป็นรายบุคคลดีกว่า คุณกองทัพมาไหมคะ คุณกองทัพอยู่ไหมลูก ไม่อยู่ใช่ไหม คุณ
อยู่ครับ
อยู่ คุณกองทัพไหนบอกสิคะว่าในภาพนี้นะคะ ที่ภาพการวาดจากสีน้ำนะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไหนลองบอก teacher มาหนึ่งอย่างค่ะ ภาพอะไรคะ มีอะไรบ้าง
แปรงระบายสีครับ
เขาเรียกว่าพู่กันนั่นเองนะคะโอเคได้ไปแล้ว ต่อไปคุณปัญญาปัญญาบ้าง น้องปัญญา มีอะไรอีกคะอุปกรณ์ คุณปัญญาอยู่ไหม
มีน้ำค่ะ
ค่ะน้ำกระบอกแก้วนะคะ ก็คือเป็นแก้วที่ใส่น้ำนั่นเองนะคะ เพื่ออะไรเอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้เวลา เราจะระบายสีแล้วเราก็จุ่มน้ำ
เพื่อเหมือนเป็นการล้างพู่กันใช่ไหมคะ ใช
ล้างแป่รง
ใช่ล้างพู่กันนั่นเองค่ะ มีอะไรอีกคุณ
ให้เป็นสี
นึกภาพไม่ออก คุณกัปตัน
แล้วก็
มีอะไรอีกคะ ไหนช่วย teacher หน่อยมีอะไรอีก
ถาดสี
มีจานสี
ถาดสีค่ะ
ใช่ มีจานสีแล้วก็มีสีน้ำนะคะ บางทีอาจจะเป็นสีโปสเตอร์ด้วยนะคะ
แล้วก็มีสี
นอกจากนี้
พาสเทล
ใช่ ที่เป็นขวดๆเนี่ยเราเรียกว่าสีโปสเตอร์ก็เป็นสีน้ำชนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีดินสอเอาไว้สำหรับวาดภาพนะคะ แล้วก็มี ยางลบนะคะ
ไม่ขึ้นก็ไม่แตกนะครับ
Next page ค่ะ เปิดหน้าถัดไป นี่ปึ๊บเปิดก่อน เปิดก่อน เอ๊ะทำไมเปิดไม่ไป
ไม่สวยเลย
ทำไมมันเปิดไม่ไป <laughs> น่าจะเป็นปัญหาทางอินเทอร์เน็ตแน่เลย
คอม teacher อาจจะค้างก็ได้นะ
ใช่ค่ะ เห็นหน้า teacher อยู่ไหม
เห็นค่ะ
ค่ะ
ถ้าคอมมันนานๆ
เห็นค่ะ
ช่วงนี้นะคะก็
แล้ว หนูเห็นค่ะ
Teacher ครับ 11:35แล้วครับ
ทางอินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหานะคะ
เหลืออีก5 นาที
มันเปิดไม่ไปอะค่ะ student
เหลืออีก5นาที
Teacher ค้างค่ะ
ค้างแล้วเหรอคะ เน็ตไม่น่าเลย
Teacher ครับ
ใช่ teacher ค้างค่ะ แต่หนูเห็น teacher ชัดมากเลยใน Google Meet แต่ว่า
Teacher ได้ยินเสียง teacher พูดไหมคะ
ใน มัน ค้างมันหยุดนิ่งเลยค่ะ
Teacher ค่ะ
แต่เสียง teacher ยัง
แต่เมาส์ขยับ
Teacher ครับมีไปนะครับเลยอีก5นาที
ได้ยินอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะเหลืออีก5นาทีแล้ว
ถ้างั้นเด็กๆเปิดเองนะคะ
อีก5 นาทีก็หมดเวลา
ไปเปิดตลกพยานหน่อยสิ
อ๋อ
ยายเป็นตลก
ถ้า teacher ไม่ present ล่ะ เห็นไหมคะ ถ้า teacher ไม่ present เห็นไหม เห็นหรือยัง teacher เคลื่อนไหวยังคะ
เห็นแล้วครับ Teacher ขยับ
ไม่เห็นครับ
teacher ขยับยัง
เคลื่อนไหวแล้วครับขยับไปมาครับ
ไม่เห็นครับ หนูเห็นแล้วค่ะ
เห็น teacher ชัดมากเลยครับ
ในเมื่อเปิดดูไม่ได้ไม่เป็นไรให้เด็กๆเปิดหนังสือตาม teacher เลยนะเปิดมาเปิดมานะคะ โอเค ในเมื่อ ไม่สามารถดูจอได้นะคะให้เด็กๆเปิดนะคะ Open your textbook at page 28 ค่ะจะเปิดหนังสือไปหน้าที่ 28 เห็นไหมคะ เห็นหรือยังหน้าที่ 28 นะคะ เป็นภาพแบบนี้นะคะ
แล้วค่ะ
หน้านี้นะคะ หน้าที่ 28 เป็นการวาดภาพด้วยสีเทียนนะคะ เด็กๆก็รู้จักอยู่แล้วเนาะว่าสีเทียนเป็นอย่างไร สีเทียนเนี่ยคะเป็นสีฝุ่นผสมกับไขมันสัตว์นะคะ หรือว่าเป็นหรือขี้ผึ้งที่ใช้อัดเป็นแท่งนั่นเองค่ะ เป็นสีที่ระบายแล้วจะมีความทึบแสงค่ะ เนื้อสีที่ระบายนะคะ จะสามารถที่จะขูดออกมาได้ เด็กๆเคยขูดสีเทียนไหมเวลาระบายแล้ว เคยขูดไหมคะ
ไม่เคย
เคย
ไม่เคย
ลองขูดดูนะคะ
เคยค่ะ
ลองขูดดูนะคะ นอกจากนี้นะคะ สีเทียนนั้นมีส่วนผสมสำคัญคือไขมันนั่นเอง ซึ่งสามารถกันน้ำได้นะคะ อ้าว โอเค ไหนลอง present อีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อมันจะมา แสดงว่ามาแล้ว
โมง37แล้ว
เห็นจอ teacher ไหมคะ
เห็นครับ
โอเคค่ะดูหน้าที่
เห็นครับ
28 นะคะ 28 นั่นเองค่ะ
เห็นค่ะ
นี่คือการ วิธีการระบายสีสีเทียนนะคะ 1 ให้ขีดเป็นเส้นค่ะ 2 จากนั้นระบายเป็นพื้นเห็นไหมคะ นี่ นะคะ ขั้นตอนของการวาดภาพระบายสีด้วยสีเทียนนะคะ 1 ต้องร่างภาพด้วยดินสอก่อนนะคะ 2 จากนั้นก็ระบายสีในข้อ 2 เห็นไหมคะ ร่างเสร็จแล้วก็ระบายสีด้วยสีเทียนค่ะ 3 นะคะ ก็ระบายส่วนที่เหลือให้สมบูรณ์ นะ ภาพที่ 4 ค่ะ คือภาพที่สำเร็จแล้วนะคะ ฉะนั้น สีเทียนนะคะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของการใช้สีเทียนคือใช้ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากระบายทับกันได้เลย
Teacher ครับมีไปงานไหมครับ
แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ
มีไปงานไหมครับ
อีกนิดเดียวค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นข้อระวังนะคะของการใช้สีเทียนก็คือถ้าเราระบายสีทับกันนะคะ อาจจะทำให้มองไม่เห็นสีที่ถูกระบายทับนะคะnext ค่ะ ภาพถัดไป เห็นไหมคะ นี่เป็นภาพที่ระบายด้วยสีเทียน เห็นหรือยังมีเป็นภาพที่ เด็กผู้หญิงกำลังปีนขึ้นไป หยิบดาวบนท้องฟ้านะคะ นี่ก็คือเป็นการ ระบายสีด้วยสีเทียนนั่นเองค่ะ มันจะมีความทึบแสงเห็นไหมคะ ถ้าเป็นสีเทียนค่ะ นะคะ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะคะ Next ค่ะ หน้าถัดไปเปิดเลยค่ะ หน้าที่ 30 หน้าที่ 30 นะคะ เห็นหรือยังหน้าที่ 30
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว
หน้าที่ 30 นะคะ ต่อไปเป็นการวาดภาพด้วยดินสอสีก็คือสีไม้นี่เองนะคะ wood color ซึ่งดินสอสีนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นผงที่ละเอียดนะคะ แต่ว่าเขาผสมไขมันสัตว์ หรือว่าขี้ผึ้งอัดเป็นแท่งด้วยนะคะ อัดเข้าไปนะคะทำเป็นสีคล้ายดินสอนะคะ ซึ่งจะเวลาระบายสีก็จะทึบแสงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ทึบไม่เท่ากับ สีเทียนนะคะ วิธีการหนึ่งเราก็ต้องเขียนเป็นเส้นก่อนนะคะ เห็นภาพแรกไหมหมายเลข1ขีดเป็นเส้นก่อนนะคะ 2 จากนั้นระบายสีเป็นพื้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้าเราจะวาดภาพ เราก็ต้องร่างด้วยดินสอก่อนทุกครั้งนะคะ ต่อไป step ที่2ค่ะ เราก็ระบายสีภาพ step ที่3นะคะ ก็คือตกแต่งภาพให้สมบูรณ์เหมือนเดิม ส่วนภาพที่4นะคะ ก็คือสำเร็จแล้วเป็นภาพที่สำเร็จแล้วนะคะตัวอย่างค่ะ example ด้านขวามือนะคะ เป็นการวาดภาพด้วยดินสอสีนั่นเองนะคะ เห็นไหม มันจะมีความสวยงาม มีความคมชัดแล้วก็ไม่เลอะนะคะ แต่ไม่ทึบแสงไม่เท่ากับสีเทียนนะคะ ด้านล่างก็เช่นเดียวกัน ดูรายละเอียดให้ดีนะคะ ให้หาความแตกต่างของสี ภาพที่เกิดจากสีไม้กับภาพที่เกิดจากการวาดด้วยสีเทียนเนี่ย มันจะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ Next ค่ะ next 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 อีกหน้าเดียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อย พักนะคะ เดี๋ยว teacher ขอ late ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เปิดหรือยังนะคะ next page ค่ะ หน้าถัดไปนะคะ 32 ค่ะ หน้าที่ 32 เปิดหรือยัง หน้าที่ 32 นะคะ ก็คือเป็นภาพวาดระบายสีด้วยสีโปสเตอร์นะคะ
เห็นนะคะ ค่ะ
ซึ่งสีโปสเตอร์เด็กๆก็คงจะรู้จักนะคะ สีที่อยู่ในขวดนั่นเอง เราจะเรียกว่าสีโปสเตอร์ สีโปสเตอร์นะคะ จะเป็นสีฝุ่นค่ะ ผสมกาวน้ำ โดยทั่วไปก็จะบรรจุไว้ในขวดนะคะ เป็นสีที่ระบายได้ทึบแสง เนื้อสีข้นนะคะ เมื่อจะระบายสีจะต้องทำอย่างไรก่อน จะต้องทำอย่างไรก่อน สีน้ำเราก็ต้องผสมน้ำก่อนสิคะ ถึงจะใช้ได้นะ
ใน
ขั้นตอนแรกนะคะ วิธีการระบายสีโปสเตอร์ก็ต้องผสมน้ำ
อม
ผสมนิดเดียวนะคะ ให้พอเหมาะ ถ้าผสมมากเกินไปมันก็จะเจือจางนะคะ แล้วน้ำเยอะเนี่ยก็จะทำให้กระดาษของเราเนี่ย มันทะลุได้นะคะ ฉะนั้นผสมให้สัดส่วนที่เหมาะสม ไม่หนืดเกินไปและก็ไม่เจือจางเกินไปนะคะ จากนั้นก็ใช้พู่กันนะคะ ระบายสี พู่กันระบายสี แล้วก็วาดระบายสีลงไปในกระดาษวาดเขียนของเรานั่นเองนะคะ ขั้นตอนของการวาดภาพด้วยสีโปสเตอร์นะคะ ก็หนึ่งเหมือนทุกภาพเลยก็ต้องร่างภาพด้วยดินสอก่อนนะคะ 2 จากนั้นก็เริ่มระบายสีค่ะดูในหนังสือนะคะ เริ่มระบายสีก็คือระบายเป็นตามโครงตามรูปร่างที่เราต้องการก่อนนะคะ จากนั้นข้อ 3 ค่ะ ก็คือตกแต่งภาพให้สมบูรณ์นะคะ ภาพสุดท้ายก็จะเป็นภาพที่สำเร็จแล้วนะคะ Next ค่ะ page 33 หน้า 33 นะคะ เป็น example ยกตัวอย่างภาพที่วาดระบายสีด้วยสีโปสเตอร์นะคะ อันนี้มีความสวยงาม มีความคมชัดมากเลยเห็นไหมคะ มีการ เขาเรียกอะไร shading นะคะ มีการ ใช้สีนะคะ ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของสีขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็สวยมากเลยนะคะ นี่คือเป็นจุดเด่นของสีโปสเตอร์ค่ะ เห็นไหมคะ มีความคมชัดและสวยงาม แล้วก็ใกล้เคียงกับ สีธรรมชาตินั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยว teacher มี homework ให้ มีใบงานนะคะ เราสักครู่นะคะ teacher เดี๋ยว teacher ส่งใบงานไปในกลุ่มนะคะ teacher อธิบายใบงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยว teacher ปล่อยให้ไปทานข้าวนะคะ เดี๋ยวขอทบทวนนิดนึงนะคะ student คิดว่าภาพที่เด็กๆเห็นเนี่ยเป็นภาพที่เกิดจากการวาดด้วยสีน้ำหรือสีไม้หรือสีเทียนคะ นี่คือภาพเกิดจากสีอะไรเอ่ย
สีไม้
สีไม้สังเกตได้ยังไงอ่ะ เด็กๆทำไมตอบถูกอ่ะ
สีไม้ค่ะ
สีไม้
สังเกตจากอะไรอะคะทำไมตอบถูก
สีไม้
สีไม้ถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นเส้นเส้นเล็กๆนะคะ เน็กค่ะ นี่เป็นภาพที่เกิดจากสีเทียน สีไม้หรือสีน้ำ
สีเทียน
สีเทียน
เทียน
มีใครตอบไม่เหมือนเพื่อนไหม
เทียนครับ เทียน
เหมือนกันหมดเลย ถูกต้องค่ะ
เทียน
เก่งมากเลยมองออก
สีเทียนสีเทียน
ถูกต้อง ถูกต้อง นะคะ next นี่ ภาพนี้เป็นเกิดจากสีอะไร
สีน้ำ
เกิด สีน้ำ เก่งมากเลยนะคะ อ้าว teacher มี homework มาให้ นี่นะคะ เดี๋ยวเป็นใบงานนะคะ เรื่องวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานวาดภาพ ให้คำสั่งนะคะ ให้ student ดูภาพแล้วก็เช็คเครื่องหมายถูกนะคะ ลงไปใน circle วงกลมนี้นะคะ ที่ตรงกับวัสดุและอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงาน มี 3 ภาพนะคะ ภาพแรกเด็กๆคิดว่าเป็นภาพที่เกิดจากการระบายด้วยสีอะไรคะ ภาพแรก
สีไม้
สีไม้มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ไม้
ภาพแรก
ไม้
จะต้องมีสีไม้
สีไม้
มีอะไรคะ ดินสอ
ดาษวาดเขียน
ใช่ มีกระดาษ มีดินสอ มียางลบ แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้นะคะ ไม่ต้องตอบคู่กันมานะ เพราะว่ามันไม่ใช่การระบายด้วยสีน้ำ
แล้วก็ดินสอสี
ใช่ดินสอสี ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องใช้เอาไว้ระบายสีนะคะ จากนั้นข้อ2 เด็กๆก็ต้องดูให้ออกว่ามันเกิดเป็นภาพวาดที่เกิดจากสีอะไร ก็ใส่ ก็เช็คถูกตรงที่เป็นอุปกรณ์และวัสดุนะคะ ข้อ3 ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทำ3ข้อเท่านั้น ให้เด็กๆนะคะ สามารถแทรกภาพนะคะ หมายถึงว่าเซฟภาพเสร็จแล้วก็เช็คถูกนะคะ ใส่เครื่องหมายหรือหนูจะใช้มือจิ้มก็ได้นะคะ จิ้มตรงช่องวงกลมอะค่ะนะคะ เป็นตัวเลือกนะคะที่เราเลือกมานั่นเอง จากนั้นก็พิมพ์ชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ โอเค ไม่ยากเนาะ easy ไหมคะ easy ไหม easy มาก ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ goodbye เดี๋ยวให้คุณโอมิจา บอกทำความเคารพเหมือนเดิมนะคะ อ่ะคุณโอมิจาอยู่ไหมอ่ะ August 1 ก็ได้ค่ะ
อยู่ค่ะ
August 1 ก็ได้ค่ะ Goodbye ค่ะ Say thank you ค่ะ
Can teacher say thank you, teacher. One, two, three.
อ่ะ goodbye ไปทานข้าวนะคะ goodbye ค่ะ
ยังไม่ใช่รีโมท